อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกคอนโดใส่กุ้งนะครับ วันนี้ผมจะมาใส่กุ้งในสระน้ำนะครับเนี่ยเนี่ยมองไปสระน้ำนะครับนี่ครับ จะโยนออกไปกว้างๆนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับ คอนโดใส่กุ้งเขาเรียกนะครับ ก็จะโยนออกไปแล้วก็มัดเชือกไว้ เนี่ย ให้มันมุดอยู่ในน้ำ ข้างล่างในน้ำอย่างนี้ครับ ตอนเช้าเราก็จะ ก็จะมากู้ ภาษาอีสานว่ามายามนะครับ จมแล้วเดี๋ยวผมจะมัดทางนี้อันนี้ นี่ครับ มัดใส่กับ หลักไว้ นี่ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งคอนโด แนะนำวิธีครับ ข้างในนี่คือเหยื่อนี่ครับ ที่มีเขียวๆนี่คือเหยื่อนะครับ อยู่ข้างในนี้ เหยื่อคืออะไร ปลาร้าตำใส่กับข้าวนะครับขยำใส่กับข้าวปลาร้าทำเป็นก้อนๆนะครับ
ลำ ลำลำ
อ่าหรือว่าลำก็ได้ครับ ลำ ไม่ใช่ลำกรลำซิ่งนะครับลำคือลำที่หมูกินลำที่สีออกจากข้าวอ่ะ <laughs> อ่าต่อไปอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวผมยกอันนี้ก่อน ยกอันนั้นมันด้วยอ่ะ นี่ก็จะมาใส่อีกที่ที่หนึ่งจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะโยนออกไปนะครับ โยนไปลึกๆนู่นแหละ
ยังไม่ไปเจ้า ยังไปอีก <laughs> กู้ค้างเก่งจริง โทรศัพท์ตกน้ำ
ครับ
เอาละจมแล้ว
อ่า จมแล้วนี่แหละครับ จมแล้วเราก็จะมัดไว้ นี่เลย
มัดเอามันๆเนี่ยเพื่อมันถือปลาตรงนี้
อ่านะครับ มานี่จะไปอีกอันหนึ่งนี่นี่คอนโดเนี่ย
พูนไปห่างๆกันนู่น
โยน วับ อ่ามันไม่สวย โยนใหม่
ไม่สาวไม่เฮ้ย ไม่สาวเงี้ยวๆกินมันออกไป
เปลี่ยนอยู่ดอกทั้งนั้นบ่มีต้นไม้ดอก
ดึงมันกลับมา เออค่อยๆลงไป
อ่าจมจมแล้ว แล้วก็จะมัดไว้ ขยับมัดไว้เนี่ย
มันใส่แต่มื้อเช้านี่ก็สิได้อันนี้อยู่น่ะกันมากินแต่มื้อเช้านี่แต่เช้า ยางแดง
อ่า พรุ่งนี้ เราก็จะมาดูตอนเช้าครับว่าจะได้กุ้ง มากน้อยเพียงใดครับ